สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก คือตอนนี้ฝนหยุดตกนิดนึงนะคะ พี่ก็เลยมาอัดคลิป อัดคลิปอะไรก็อัดคลิปเกี่ยวกับไพ่ Chariot นะคะ ทีแรกพี่ทำแนวตั้งแล้วรู้สึกมันบีบเห็นไม่ถนัดนะคะทำแนวนอนเหมือนเดิม ถามว่า Chariot นี่เป็นอะไรก็คือประสบการณ์นะคะ ความหมายไพ่ยิปซีนะคะก็เรียกง่ายว่าธรรมดาเราก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่คือครูคิดว่าหมอดูทุกคนนะคะมีประสบการณ์ว่าตรงที่ว่าพอเราดูดวงไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้ความหมายเพิ่ม ทีนี้ครูได้ความหมายเพิ่มไหมได้ความหมายเพิ่มนะคะ ความหมายเพิ่มที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอตอนที่ดูแรกๆดูใหม่ๆเนี่ยคือครูจะได้ความหมายอยู่อย่างเดียวว่าเขาเป็นไพ่ที่เกิดขึ้นกระทันหันนะแต่ทีนี้พอในเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยใน Chariot เขาก็จะมีการให้ความหมายว่าพบรักแบบกระทันหันกับคนแปลกหน้า ทีนี้เรื่องที่ตลกก็คือพอตอนสอนลูกศิษย์ว่าพบรักกระทันหันกับคนแบบ คนแปลกหน้า ลูกศิษย์ก็ไปท่องว่ากับคนหน้าแปลกบอกก็เลยบอกลูกศิษย์บอกว่าภาษาไทยมันดิ้นได้นะเธอ <laughs> ถ้าเธอพูดว่าคนหน้าแปลกกับคนแปลกหน้าเนี่ยมันไม่เหมือนกันพูดให้ถูกต้องว่าคนแปลกหน้าก็คือหมายถึงเป็นคนที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเลยอยู่ดีๆได้พบกันทีนี้มีลูกศิษย์คนนึงบอกว่าครูแล้วครูรู้ได้ยังไงว่าความหมายนี้ตรงก็คือหมายถึงว่าครูไปดูแล้วไงไปดูแล้วบอกลูกค้าคือลูกค้าคนหนึ่งเขามีอกหักมา เสร็จแล้วก็ไปดูเขาบอกว่าลองความหมายนะคือครูจะใช้คำนี้ตลอดถ้าเกิดว่าครูเจอตำราใหม่ๆครูก็จะบอกว่าลองความหมายนะทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงกลับมาบอกพี่ด้วยครูจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะลูกค้าก็อกหักแล้วก็บอกว่าเนี่ยตำราเขาบอกว่าจะได้พบรัก กับคนแปลกหน้าแต่การพบรักตรงนี้นะคะอันนี้จากประสบการณ์นะที่ดูมาก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเจอแล้วไม่หา contact ไว้คือเรียกง่ายๆว่าเราไม่ขอ IG เขาไว้เราไม่ขออีเมลเขาไว้เราไม่ขออะไรไว้เลยถ้าเราไม่ขออะไรจบ ติดต่ออีกไม่ได้นะคะก็ต้องบอกเป็นลักษณะนั้นนะคะคือดังนั้น Chariot มันจะไม่ใช่ judgment ถ้าเจอปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดมีเคมีต่อกันปุ๊บรีบติดต่อรีบหา contact ไว้เลยค่ะก็จะได้แบบ จะได้ติดต่อกันวันหลังได้ส่วนลูกค้าคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาไปเที่ยวเชียงใหม่เสร็จแล้วก็ ไปพบรักที่เชียงใหม่จริงๆพอเรียกง่ายๆว่าไปรักษาแผลใจขึ้นไปเชียงใหม่แล้วก็ ไปเจอปิ๊งปิ๊งที่เชียงใหม่ก็เลยกลับมากรุงเทพก็ดีดาก็มาเล่าให้ฟังดังนั้นพอลูกค้ามาเล่าให้ฟังก็เลยทราบว่าดูตรงนะคะตรงนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่เจอแล้วเรื่องอื่นเป็นยังไง เรื่องอื่นถ้า Chariot ถ้าเราดูในเรื่องความรักนะ จะเป็นในลักษณะที่เขาก็จะ ตำราเขาจะบอกว่า ตำราเขาจะพูดในแง่ตรงที่เหมือนกับว่าดูมีความรักจริงใช่ไหมคะคือหมายถึงว่าอาจจะใช้เวลาทดสอบคนคนหนึ่งนาน ทดสอบคนคนหนึ่งนานพอทดสอบแล้วเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะว่าอาจจะมามาไปไปแต่ในกรณีของครูเองพอเวลาดูแล้วเนี่ยมันจะมามาไปไปหลายรอบหลายๆคนจะทนไม่ไหวนะในการมามาไปไปดังนั้นมันกลายเป็นว่าไอ้ลักษณะมามาไปไปของเขาเนี่ยมันเป็นการทดสอบใจเนี่ยแหละแต่ว่าหลายคนจะทนไม่ไหวแล้วก็เลิกไปเองแล้วถ้าคนที่ทนไหวล่ะ มันก็จะมามาไปไปอย่างนี้เยอะมากทุกๆครั้งที่เลิกแล้วกลับมาเจอกันก็จะเป็นไงคะก็จะได้เรียนรู้นิสัยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะสนิทกันเพิ่มมากขึ้นคือตำราเขาบอกว่ามันไม่ได้ยืนยันเรื่องตรงที่ว่าจะได้แต่งงานกันแน่นอนแต่ว่าทุกครั้งที่กลับมาคืนดีก็จะรู้สึกสนิทกันมากขึ้นคือดังนั้นในบางคนเขาจะคอยไม่ไหวเป็นเพราะว่าบางที3ปี4ปีในปีปีนึงก็จะเหมือนกับทะเลาะหรือมีเรื่องผิดใจกันได้เรียนรู้นิสัยกันเลิกไปแล้วก็กลับมาเลิกไปแล้วกลับมาคือบางคนเขามีความรู้สึกว่าใน2ปี3ปีทะเลาะเลิกกันบอกเลิกกันบ่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ไหวทีนี้ถามบอกว่าถ้าเป็น Chariot เนี่ยเราสมควรรับไว้ในชีวิตไหม แล้วแต่เลยถ้าเรามีความรู้สึกว่าเขาใช่นะคะถ้าเขาใช่เราก็รับเขาไว้ในชีวิตได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ใช่ก็เราก็หาใหม่เป็นเพราะว่ามันจะทะเลาะเราก็เลิกกันบ่อยตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ความหมายไพ่ยิปซีที่ครูได้จากประสบการณ์สั้นๆนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้อ้ออีกนิดนึงมันแปลว่าการเดินทางได้เดินทางในแล้วก็ต่างประเทศตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันการพบรักอย่าไป หมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นคนต่างชาตินะคะเป็นคนไทยก็ได้เราเจอระหว่างเดินทางแบบนี้ก็ได้เช่นกันเอาละค่ะครั้งนี้ก็ครบถ้วนละก็ หันถ่ายมาด้านนี้มั่งให้เห็นวิวนะคะคือครูมาพักผ่อนแล้วก็เอาขาตั้งกล้องมาด้วย <laughs> ก็เลยอัดถ่ายงานนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเห็นวิวอันนี้เป็นวิวจากห้องพักของครูก็จะเป็นพูลวิลล่านะคะเดี๋ยว หันไปมองให้ตรงนี้ให้ไปมองดูตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพูลวิลล่านะคะก็ให้เห็นความงามของเขาโอเคค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็ จบละพูดกันสั้นๆนะคะจบแล้วค่ะอุ้ยตายเดี๋ยวไพ่เปียกน้ำโอเคสวัสดีค่ะ